สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันกับเซลเอิญปกรณ์รถบ้านอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถนะคะเอาไว้บรรทุกของหรือว่าเอาไว้ใช้งานส่วนตัวหรือว่าใช้งานกับครอบครัวอย่างนี้นะคะแนะนำนะคะเป็นน้อง TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ Z-EDITION ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คันนี้เลยนะคะจะจะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะลูกค้านะคันนี้นะคะสามารถบรรทุกขนของหนักได้นะตัว Toyota นะคะหนูเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะคะหรือว่าจะใช้สำหรับครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นทรงตัวตัวเตี้ยนะแต่แค่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะเสริมบันไดข้างมาให้นะคะเหมือนกับว่าน่าจะที่บ้านมีคนแก่คนอะไรน้องเลยเสริมบันไดข้างมานะคะจริงๆแล้วน้องเป็นตัวเตี้ยนะคันนี้นะคะจะเป็นทรงหน้าหมูป่านะคะเป็นตัวเอ่อทรงหน้าหมูป่า กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมมาแล้วนะคะตรงขอบเป็นโครเมียมมาแล้วนะคะตัดด้วยสีดำนะคะโลโก้โตโยต้าก็โครเมียมเช่นเดียวกันนะคะไฟหน้านะคะจะเป็นไฟแบบธรรมดานะคะ แอล อี ดี มาพร้อมไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะคันนี้ด้วยเอ่อรูปทรงดีไซน์ของเขานะลูกค้านะตัวไฟหน้าเนี่ยค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะคะทำให้เวลาเราขับขี่ตอนกลางคืนหรือว่าแม้กระทั่งกลางวันนะคะก็ไฟเขาจะส่องสว่างได้พอสมควรนะคะเพราะว่าดีไซน์มาได้ค่อนข้างดีเลยล้อแม็กนะคะล้อแม็กยางเป็นยางปียี่สิบสามนะคะแม็กเราจัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะคะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะคะคันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะพามาดูภายในนะคะว่าภายในเนี่ยสวยสะอาดขนาดไหนนะคะมาดูกันเลยจ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยเดิมโรงงานนะคะคันนี้ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะลูกค้านะไมล์ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะใช้งานน้อยมากจอเป็นจอ Android นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะแอร์แบ็กมีมาให้สองฝั่งนะคะฝั่งผู้โดยสารกับฝั่งคนขับเบาะผ้าเดิมโรงงานจะเป็น smart cab เปิดได้นะคะให้ดูนี่เป็น smart cab เปิดได้นะคะไม่แคบเกินไม่กว้างเกินนะคะกำลังพอดีนั่งสบายเลยนะลูกค้านี่สวยสดงดงามแบบนี้เลยจ้าคันนี้นะตอนแรกถอดแม็กไลเนอร์ออกให้นะคะตอนแรกที่ที่ที่ทางร้านเอามาเลยนะแม็กไลเนอร์ถอดออกนะคะแต่ว่าตอนนี้เราติดใส่แม็กไลเนอร์ให้แล้วนะคะใส่แม็กไลเนอร์ให้ใหม่เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนี่แม็กไลเนอร์นี่ใหม่เลยนะลูกค้านะติดมาให้ใหม่เลยนะคะทางร้านใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เป็นไงเอ่ยใหม่ๆแบบนี้เลยตัวน็อตนะคะไม่มีงัดแงะแกะถอดไม่มีขยับนะจ๊ะยังอยู่ครบนะคะยังอยู่ครบ โอเคไปเดี๋ยวพาดู หัวใจหลักสำคัญก็คือห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องต่อ เปิดอย่าง สักครู่นะจ๊ะ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย ฝากระโปรงรถของโตโยต้าค่อนข้างจะ หนักพอสมควรนะคะ นี่ ให้ดูห้องเครื่องนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะลูกค้าร่องแก้มขวายังคงเดิมน็อตไม่มีขยับนะจ๊ะน็อตยังเดิมอยู่เลยนะคะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ลูกใหม่นะจ๊ะ เครื่องเดิมๆนะคะเครื่องเดิมๆ สวยสดงดงามคันนี้เนี่ยมีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยแล้วนะจ๊ะนี่ มีระบบ ABS มาให้นะคะคันนี้ เป็นไงเอ่ย โตโยต้าเนี่ยฝากระโปรงเขาค่อนข้างจะเอ่อมีน้ำหนักพอสมควรนะลูกค้านะก็ สุภาพสตรีท่านใดที่เปิดก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะก็เหมือนหนูเมื่อกี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าค่อนข้างหนักแล้วก็บวกกับเป็นคนตัวเล็กด้วยนะคะตัวเล็กขาสั้นอืมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันได้ยินเสียงเครื่องนะคะ นี่ ยังไงกันบ้าง อ่ะ ตอนสตาร์ทเครื่องนะจ๊ะให้ดูเสียงชัดๆนะคะ เครื่องเดิมนะคะย้ำว่าเครื่องเดิม แถมไมล์เนี่ยเพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ น็อตเอยเม็ดอาร์คยังเรียงกันอยู่ครบสวยงดงามแผ่นกันร้อนก็ยังติดหนึบอยู่นะแผ่นกันร้อนก็ยังติดหนึบยังสวยอยู่นะคะ อ่าก็ให้ฟังเสียงไปนะคะ ใครนะคะที่มองหารถเอาไว้ใช้งานไว้บรรทุกของหรือว่าใช้งานขับขี่ภายในครอบครัวหรือใช้งานส่วนตัวไว้ขับไปทำงานมันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะใช้งานได้ครบครันหมดเลยทีเดียว ใครที่มองหาอยู่ก็สามารถทักสอบถามเข้ามาทางเพจปกรณ์รถบ้านได้นะคะมีแอดมินคอยให้รายละเอียดอยู่นะคะแล้วก็จะมีเซลล์อยู่สามคนนะจะมีเซลล์เอิญหนูนะคะแล้วก็เซลล์โจ้เซลล์พวงนะคะลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้ทั้งสามเซลล์เลยนะคะติดขัดปัญหาตรงไหนอยากปรึกษาอะไรปรึกษาได้เลยนะคะหากไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะคะโทรหาเซลล์ก็ได้เดี๋ยวเซลล์วิดีโอคอลให้ดูรายละเอียดรถนะคะเดี๋ยวเซลล์วิดีโอคอลให้ดูรายละเอียดรถได้หรือ สะดวกมาดูที่หน้าร้านอันนี้ดีเลยนะคะดีเลยอยากให้ลูกค้าได้มาลองดูหน้าร้านด้วยตาของตัวเองแล้วก็ทดลองขับดูนะคะว่าโอเคไหมถูกใจไหมนะคะถ้าเกิดว่า ไม่ถูกใจลูกค้าสามารถเปลี่ยนคันได้นะไปทดลองขับดูอีกคันหนึ่งก็ได้นะคะรถทุกคันในร้านลูกค้าสามารถทดลองขับดูได้หมดเลยนะคะไม่มีไม่มีแบบว่า fix นะไม่ fix นะลูกค้าสามารถทดลองขับได้หมดเลยนะคะ กระบะเราก็มีเก๋งเราก็มีรถเจ็ดที่นั่งครอบครัวเราก็มีนะคะรถคอกก็มีด้วยนะคะรถคอกเหลืออยู่หนึ่งคันด้วยนะอ่ารถคอกเหลืออยู่หนึ่งคันด้วยนะคะ รถกระบะของเรานะคะจะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทขึ้นไปส่วนเก๋งจะผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน กว่าบาทขึ้นไปนะคะอย่างน้องคันนี้เนี่ยค่าตัวเขาก็ไม่แรงนะค่าตัวไม่แรงเลยน้องผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าแปดสิบสี่งวดยาวๆเลยตลอดสัญญานะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะออกได้ทุกอาชีพอาชีพชัดเจนตรวจสอบได้ออกได้เลยนะคะอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่เกิน หกสิบห้า ปีออกได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะใครที่กำลังหารถไปใช้งานอยู่ก็เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับดูได้นะคะโอเคเลยคันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องสักหนึ่ง นี่ได้ฟังเสียงกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตอนนี้นะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะโปรโมชั่นทางร้านเรายังมีอยู่นะคะเพียงท่านจองเข้ามา หนึ่งพัน บาทนะคะรับส่วนลดหรือว่าเงินสดไปได้เลย หนึ่งหมื่น บาทเมื่อผลอนุมัตินะคะฟรีค่าจัดค่าโอนค่าภาษีพรบฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเลย ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าเราจะมีเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่ด้วยนะแล้วก็เช็ครอบจุดรอบคันให้ลูกค้าเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวทางร้านทำให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยหลังจากออกรถกับเราไปแล้วนะคะจะมีรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์สามเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะจ๊ะเข้ามา เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะคะจะให้พาดูรอบๆรถรอบๆคันภายในรถภายนอกรถอีกสักรอบหนึ่งนะจ๊ะเพื่อชมความสวยของน้อง TOYOTA HILUX REVO คันนี้นะคะไปดูได้เลย